คนเป็นแฟนกันหรือสามีภรรยากันเวลาทะเลาะกันอย่าไล่ให้เขาหนีไปไหนไกลๆ หรือว่าอย่าพูดคำว่าเราเลิกกันเถอะไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะเจอเรื่องช็อกเหมือนกับอ้วนรังสิตได้ครับที่ล่าสุดเขาได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ภรรยาและลูกของเขาหนีกลับเกาหลีใต้แล้วครับโดยอ้วนรังสิตได้ออกมาเปิดใจบอกว่าตอนนี้เขากำลังเผชิญสิ่งที่เรียกว่าเศร้าใจทุกข์ใจและหนักใจที่สุดในชีวิตเลยครับเนื่องจากว่าตอนนี้ครอบครัวของเขาเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นทางตันของความรักอ้วนรังสิตบอกว่าทุกครั้งที่มีปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยตัวเขาเองมักจะใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาและหลายต่อหลายครั้งครับเขามักจะพูดกับภรรยาของเขาว่าถ้าคุณไม่มีความสุขมีปัญหาไม่ชอบใจคุณก็กลับเกาหลีไปเลยซึ่งสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆครั้งเขามักจะพูดแบบนี้แต่ครั้งนี้ภรรยาของเขากลับเกาหลีจริงๆอ้วนรังสิตบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จุกอกมากๆแล้วก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะทำแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อคืนก่อนนี้เขาออกไปหาเพื่อนมาและเมื่อกลับมาถึงที่บ้านเขารู้สึกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อภรรยาและลูกของเขาแต่ตอนนี้พวกเขาไม่อยู่แล้วแล้วบ้านหลังนี้มันจะมีความหมายอะไรอ้วนรังสิตบอกว่าปัญหาทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ต้องแก้ไขแต่เขากลับใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาครับจนกระทั่งมันได้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของทั้งสองฝ่ายรวมถึงลูกของเขาด้วยทั้งๆที่เขานั้นเป็นถึงหัวหน้าครอบครัวแต่เขากลับเห็นแก่ตัวกลับใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาอ้วนบอกว่าหลังจากที่อารมณ์ดีขึ้นเนี่ยเขาเลยคิดขึ้นมาได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องใช้อารมณ์และทิฏฐิมาตัดสินปัญหาเพราะปัญหาจะเหมือนเอาน้ำมันราดลงบนไฟดังนั้นจากนี้ไปเขาขอสัญญากับทุกคนสัญญากับมะม่วงภรรยาของเขาและลูกของเขาว่าเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีและเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีด้วยลองนึกย้อนไปในวันที่เรารักกันและแต่งงานกันพอนึกย้อนกลับไปเลยดึงสติขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราทำไม่ถูกทำไมถึงทำได้แค่นี้ความอดทนทำไมเรามีได้แค่นี้เราต้องอดทนให้ครอบครัวไปต่อไปเพื่อลูกหลังจากนี้เขาบอกว่าเขาจะทำให้ลูกและภรรยาโดยอุทิศชีวิตทั้งหมดวันไหนมีปัญหากันอีกหรือทะเลาะกันก็จะเอาคลิปนี้มาย้อนดูว่าเราควรทำตัวอย่างไรขอให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเขาด้วยโดยอ้วนรังสิตบอกว่าหลังจากนี้เขาจะตามไปง้อมะม่วงภรรยาของเขาที่เกาหลีและขอให้ยกโทษให้เพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตครอบครัวได้เหมือนเดิมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแก้วที่มันร้าวไปแล้วจะประสานกลับมาได้หรือไม่นะครับยังไงก็ตามครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอ้วนรังสิตได้ครอบครัวที่น่ารักกลับมาครับ